ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการนำเสนอการจำลองเวกเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่โฟลเดอร์ Rt ArcGIS นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ป่าสักนะครับ แล้วก็ให้เปิดรูป A52393 นะครับ แล้วก็ A52384 A52384 แล้วก็ A52383 แล้วก็ A51381 นะครับ 81โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับบนหน้าจอ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา โดยไปที่ rt ArcGIS นะครับคลิกขวาแล้วก็ new folder นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ให้ตั้งเป็น dam นะครับ แล้วก็ underscore ตามด้วยชื่อเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปคลิกที่ Geoprocessing นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องมือ Merge นะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมา ตรงช่อง Input Dataset นะครับ ให้เราเลือกทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ลากลงมา5239 โอเคนะครับ จากนั้นช่อง Output นะครับ ให้เราคลิกไปที่ที่เราจะเซฟนะครับ ให้เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ นี่ครับ
มันไม่ใช่โกรธนะ
ครับ หลังจากนั้นเราจะตั้งชื่อว่า admin นะครับ หลังจากนั้นให้กด save ครับ หลังจากนั้นเราเลือกที่ save เสร็จแล้วให้เรากดไปที่โอเคนะครับ แล้วก็รอโหลดโปรแกรมสักครู่ กดโค้ดออกไปก็จะได้ภาพตามที่ขึ้นในหน้าวิดีโอตอนนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นให้ทำการ remove ข้อมูลออกให้หมดยกเว้นข้อมูลแอดมินนะครับทำการ remove ออก โอเคครับ ตอนนี้เหลือแต่ข้อมูลแอดมินแล้ว หลังจากนั้นนะครับให้ทำการคลิกขวานะครับที่แอดมินแล้วก็ไปที่ Open Attribute นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ป่าสักนะครับ แล้วก็ไปที่โค้ดนะครับ ให้เปิดข้อมูล Land Use Province แล้วก็ Land Use อำเภอขึ้นมานะครับ ก็ Land Use อำเภอ โอเคครับ แล้วก็ เปิด Land Use ตำบลด้วยนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับให้ไปเปิดข้อมูลของ Land Use Province นะครับโดยทำการคลิกขวาแล้วก็ Open นะครับก็จะได้ข้อมูลขึ้นมา โอเค ครับหลังจากนั้นให้ดูความสัมพันธ์ของทั้งสองตาราง ว่า มีความสัมพันธ์กันยังไงนะให้ดูความสัมพันธ์นะครับว่าเป็นแบบไหนซึ่งเป็นแบบ1ต่อ1นะครับ ให้ไปที่ Table Option นะครับ Table Option แล้วก็ไปที่ Join and Relate นะครับ แล้วก็เลือก Join ครับให้กำหนดค่า Join Attribute นะครับ ช่องที่ 1 ให้เลือก Province ID นะครับ โอเค ครับจากนั้นให้กดโอเคนะครับ ครับก็จะได้ผลลัพธ์ในตาราง Admin นะครับ ครับหลังจากได้ผลลัพธ์แล้วให้ปิด Land Use Province ไปเลยนะครับโดยการกดคลิกขวาโค้ดหลังจากนั้นให้เปิด ข้อมูลของ Land Use อำเภอขึ้นมานะครับโดยคลิกขวากด Open โอเคครับก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้ ครับเมื่อเปิดตาราง Land Use อำเภอขึ้นมาแล้วให้ดูความสัมพันธ์ของทั้งสองตารางนะครับ ในกรณีนี้เป็นแบบ1ต่อ1นะครับให้ไปที่ Table Option นะครับแล้วก็ไปที่ Join and Relate แล้วก็เลือก Join ในช่องแรกนะครับให้เลือกเป็น อำเภอ ID นะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเค นี่ครับก็จะ ได้ผลลัพธ์ขึ้นมา ในช่องของ Admin ครับเมื่อได้ผลลัพธ์ของ ตาราง Admin ขึ้นมาแล้วให้กด โค้ด Land Use อำเภอไปเลยครับแล้วก็เปิดข้อมูลของ Land Use ตำบลขึ้นมานะครับก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้น ให้ดูความสัมพันธ์ของทั้งสองตารางนะครับซึ่งเป็นแบบ1ต่อ1ก็ไปที่ Table Option นะครับ หลังจากนั้นไปที่ Join and Relate เลือก Join นะครับ หลังจากนั้นช่องแรกนะครับให้เปลี่ยนเป็น ADM ID นะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเค ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ขึ้นมาแบบนี้หลังจากนั้นให้ปิด Land Use ต่ำไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นให้ดูตารางแอดมินนะครับ ผลลัพธ์ หลังจากนั้นให้กด ปิดไปเลย ขั้นตอนต่อไปให้เปิดข้อมูลแดมขึ้นมานะครับ จะได้ เปลี่ยนสีก่อน โอเคครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้ไปที่ Geoprocessing นะครับเลือก Buffer นะครับ ครับในช่อง Input นะครับให้เลือก DEM นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือก ไปที่ช่อง Output Feature นะครับ กดที่เราจะเซฟงานก็คือโฟลเดอร์นี้ ให้ตั้งชื่อว่า DEM 500 นะครับ หลังจากนั้นกด save ครับในช่องของค่า linear unit นะครับให้ใส่ไปที่ 500 หลังจากนั้นกดโอเค แล้วก็รอโอเคนะครับ โอเคครับเมื่อได้แบบนี้แล้วให้กด คลิกขวา remove ข้อมูลแดมออกไปเลยนะครับ โอเคครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้เราไปที่ Geoprocessing นะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือคลิป หลังจากนั้นนะครับในช่อง Input Feature นะครับให้เราเลือกเป็น Admin และช่อง Clip Feature นะครับให้เลือกข้อมูล DEM 500 หลังจากนั้นช่อง Output Feature นะครับให้เราเลือกข้อมูลที่จะเก็บ ให้เราเลือกเป็น Admin 500 นะครับให้เราตั้งชื่อ ของไฟล์ว่า Admin 500 ครับ หลังจากนั้นกด Save เมื่อได้แบบนี้แล้วให้กดโอเคนะครับแล้วก็รอ โปรแกรมโอเคเมื่อเสร็จเรากดโค้ดออกไป ก็จะได้ อย่างที่เห็นในคลิปตอนนี้นะครับ เมื่อได้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับให้กด remove ข้อมูล admin ออกไปนะครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปิดข้อมูล 151381 นะครับ i 8i นะครับ แล้วก็ 152383 นะครับ แล้วก็ 152384 นะครับ แล้วก็ 152393 ครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อลากรูปทั้ง 4 รูปลงมาแล้ว ให้ไปที่ Geoprocessing นะครับ แล้วเลือกโปรแกรม Merge นะครับ ในช่อง Input Database นะครับ Dataset ให้เราเลือกข้อมูลทั้ง 4 เข้ามา โอเคครับ ช่อง Output Dataset นะครับ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บตั้งชื่อว่า LU แล้วก็กด Save หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ รอโปรแกรมทำงาน แล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ครับ หลังจากนั้น remove ข้อมูลเก่าออกไปนะครับ โอเคครับ จะได้แบบนี้ ครับ หลังจากนั้นให้เปิดข้อมูล Open Attribute ครับ ของข้อมูล LU ขึ้นมา คลิกขวาที่ LU แล้วกด Open Attribute นะครับ ก็จะได้ตารางขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปเปิดข้อมูล LU code ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด ให้ไปคลิกขวาแล้วกด Open ขึ้นมา เราก็จะได้ตารางของ LU code ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อได้ตารางทั้งสองขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ดูความสัมพันธ์ของตารางนะครับ แล้วก็ไปที่ Table Option นะครับ ไปที่ Join Relate Join Relate แล้วก็ Join นะครับ ครับ ในช่องที่ 1 นะครับ ให้เลือก FLU code นะครับ ช่องที่ 2 ให้เลือกข้อมูล LU code ครับ ช่อง 3 ให้เลือกเป็น FLU code นะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเคออกมาเลยนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับ ครับ เราก็ได้ผลลัพธ์ของตารางออกมานะครับ หลังจากนั้นก็กดปิดไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ไปที่ Geoprocessing นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือคลิป ในช่อง Input Feature นะครับ ให้เราเลือกข้อมูล LU นะครับ ช่อง Clip Feature นะครับ ให้เราเลือก DEM 500 หลังจากนั้นในช่อง Output Feature นะครับ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บ โอเคนะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์ว่า LU 500 แล้วก็กด Save จากนั้นกดโอเค แล้วก็รอเครื่องทำงานโอเคครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ครับปิดตัวอื่นไป โอเคก็จะ ได้ข้อมูลนี้จากนั้นนะครับกดก็ไปที่ Geoprocessing อีกครั้งหนึ่งเลือก Union ลากข้อมูล LU 500 นะครับ ให้เลือก LU 500 และ Admin 500 เข้ามานะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วในช่อง Output Feature Class นะครับเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บตั้งชื่อว่า Final นะครับ แล้วก็กด Save หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็ กดโค้ดออกไปก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้ทำการเปิด ข้อมูลนะครับ Open Attribute Table ของข้อมูล Final ขึ้นมาโดยทำการคลิกขวาแล้วก็ Open Attribute Table ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมา ตามนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ครับให้ไปที่ Select Option นะครับแล้วก็ไปที่ Add Field ให้ตั้งชื่อว่า Area ตั้งค่า Type นะครับเป็น Point ครับให้เลือกเป็น float แทน นะครับ ตรงช่อง นี้ใส่เป็น 20 นะครับสเกลเป็น 2หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ yes หลังจากนั้นเราก็จะได้ field ขึ้นมา1 field หลังจากนั้นให้เรากดคลิกขวาที่ช่อง ตารางของช่อง Area นะครับ แล้วก็ไปที่ Calculate Geometry นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดโอเคครับ แล้วก็รอโอเคครับเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ Excel แล้วก็รอ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ ไฟล์ กด Open แล้วก็ไปโฟลเดอร์ เปิด Final นะครับขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับอันเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ให้ไปเปิดใหม่ที่โฟลเดอร์เราเซฟนะครับ เลือกเป็น Final DBF นะครับ โอเค จะได้ข้อมูลผลลัพธ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปกดที่ Pilot Table นะครับ แล้วก็กด Select เลือกไปที่ ครับ ให้เลือก Pilot Table นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ครับ หลังจากนั้นให้เลือก Select a Table or Range นะครับ แล้วก็กดตกลง ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าข้อมูล Land Use Province underscore PRV 1 นะครับ LU แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อมูล Land Use อำเภอ underscore AMP 1 นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าข้อมูล Land Use ตำ underscore ตำ underscore นะครับ ครับ หลังจากนั้นให้ทำเครื่องหมายถูกหน้า LU code นะครับ แล้วก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่หน้า area จะเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อติ๊กข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ วันสุดท้ายแล้วกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ